น้ำตาลโอ้ย นี่ห้ามลืมตานะเดี๋ยวให้ทดลองได้เอามือจับไปที่หน้าของเขา นี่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 ลูก โอ้
เหมือนมีหนวด <laughs> นุ่ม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 อยู่นุ่มอยู่
หน้านุ่มมาหน้านุ่มมา
นุ่ม อันนี้อะไร
อันนี้ปกเสื้อ
เสื้อ
เป็นไงหน้านุ่มมา เปิดตาได้เปิดตาได้
นี่หน้าเหรอเนี่ยไม่ใช่ใช่
โป๊ปธนวัฒน์โอ้ยขอเสียงคุณโป๊ปหน่อย ขอไมค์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 หน่อยเธอมาพูดคุยกันหน่อยนะ อะไรอะคุณป๊อปมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์
ครับ
เป็นไงฮะหน้าคุณโป๊ปเป็นไงบ้าง
นุ่มค่ะนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึงนี่
นี่ถ่ายละครด้วยกันไม่เคยจับหน้าพี่เลยนะ
น่า เขินมาก
เขินทำไมเขินทำไมแค่จับหน้ามันไม่ได้ยาก
โอ้ยแต่ละ อย่าล้างมือนะคะคุณพี่
ไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปล้างนี่ถามนิดนึงคุณป๊อปฮะวันนี้
แล้วตัวพี่โป๊ปเองมีเคล็ดลับอะไรดูแลเกี่ยวกับเรื่องแบบคุณสุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแลแบบหล่อ
ใช่ส่วนใหญ่ก็ ทาครีมกันแดดนะ แล้วก็มี night cream นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ค่อยดูแลอะไรมาก
จะมีรับงานพรีเซนเตอร์เหมือนเราน้ำตาล
ก็ฝากด้วยนะครับ
เป็นคู่จิ้นกันในละครยังไม่ on แต่เขาบอกว่าสนิทกันมาก
ก็สนิทครับพี่ตาเป็นคนที่ คุยกับใครง่ายก็เพื่อนผู้ชายเขาเยอะ แล้วเขาไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ก็เลยเวลาก็เลยเล่นกับเราก็เลย มันเลยไม่เขินเล่นกันไงเด็กผู้ชาย
โดนพี่โป๊ปแกล้งบ่อยไหมคะ
แกล้งบ่อยค่ะ
เรื่อง
แกล้งทุกอย่างค่ะที่โป๊ปสามารถแบบเอาทุกอย่างแกล้งตาได้
ตาไปแกล้งพี่
โป๊ปแกล้งยังไง
เราเรียกพ่อพ่อ
เรามีกลัว